ไม่ตกกระแส แทค ภรัณยูโพสต์รูปขูดสติกเกอร์วัดท่าไม้ทิ้ง กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ ขณะที่บรรดาลูกศิษย์วัดท่าไม้แห่ขูดสติกเกอร์ออก หลังจากหลวงพี่อุเทนและหลวงพี่แซม วัดท่าไม้ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ปมบวชให้ ปอโรเบิร์ต โดยเผยว่าเพราะอย่างน้อยใช้ศาสนาดึงได้ถ้าไม่ให้บวชก็อาจมีสิทธิ์หนีคดีไปต่างประเทศ ในขณะที่นักแสดงหนุ่มแทค ภรัณยูออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ใจเย็นใจเย็นลูกพี่พี่พี่ลูกพี่ก็ใจร้อนเกินไปแฮชแท็กเอาแอลกอฮอล์ล้างด้วยนะกระจกจะได้ใสใสใสแฮชแท็ก ไงลอกกันสนุกเลยวันนี้แฮชแท็กน้ำยาพร้อมใจพร้อมเราลอกได้ขณะที่กระแตอาสยามได้เข้ามาเมน ว่าดีนะที่ไม่เคยไปวัดนี้ขณะที่บนโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพบรรดาลูกศิษย์วัดท่าไม้ขูดสติกเกอร์ออกเป็นจำนวนมาก